ผึ้งมาผสมเกสรดอกไม้ค่ะ บาซิลิคุม สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันไหมคะ วันนี้มาทักทายทุกคนนะคะ เพื่อให้หายคิดถึงค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็แค่จะมาตัดโหระพาที่ระเบียงบ้านนะคะ มาตัดกันค่ะทุกคน เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ มีนัดกับพี่คนไทยไปกินเมี่ยงด้วยกันค่ะ ก็เลยจะตัดโหระพานะคะ เอาไปใส่กับเมี่ยงด้วยค่ะ อืม โหระพาหอมๆค่ะ เอาเมล็ดมาจากไทยนะคะ แล้วก็มาลองเพาะปลูกอยู่ตรงที่ระเบียงบ้านกันค่ะ มุมเล็กๆนะคะ แต่ก็สามารถมีผักสวนครัวนะคะ เอาไว้รับประทานปรุงอาหารได้ค่ะ ตัดเอาไปใส่เมี่ยงสำหรับพรุ่งนี้นะคะ เมี่ยงจะได้หอมๆอร่อยค่ะ พอตัดแล้วมันก็จะได้แตกขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็จะได้มีกินตลอดเรื่อยๆเลยค่ะ ปลูกแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลยค่ะ แค่ดูแลรดน้ำเขานะคะ โหระพาหอมๆค่ะ ใส่แกงเขียวหวานก็อร่อยนะคะทุกคน กินสดก็อร่อย เป็นผักแกล้ม กับลาบก็ได้จ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน โหระพาค่ะ สวยๆ หอมๆ ชื่นใจมากเลยค่ะ เป็นยังไงคะ ใช้พื้นที่ที่ระเบียงนะคะ ปลูกผักสวนครัวนะคะ หรือไม่ก็ปลูกนี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ปลูกสลับกับต้นไม้ดอกไม้ไปค่ะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องสถานีตัวเล็ก ได้ทำคลิปดีๆให้กับทุกคนได้ดูกันต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย